โอ้ ไอ้จาดมาแสน ฮาอุตส่าห์ปลูก ต้นมะเขือเทศ ออมป้อออมปล่อยแต่ขิงมาฟันของฮานี่หยัง ไอ้จาดหมา ไอ้ควาย ฮะปลูกหินตายกว่ามันจะง่าย
อะจืบ
ควายแซมแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว
โอ้ ฮะจะได้กินแล้วหมกก๋วยเตี๋ยวฮะ ให้ไว้กินซุกป่ะ โอ้กินแหนงแง่ว ฮะอย่างมาตุกอกตุกใจ ฮะมาปลูกข้างหัว ใครมาไปมาคุยของฮะเนอะ ให้ไว้กินซุก
โอ้มันนอนอย่างนี้เนี่ยลุงชัย มันนอนอย่างนี้
โอ้มาเฝ้าหมกก๋วยเตี๋ยวนี่กลัวมันหาย
พอไปเฝ้ามานี่อย่างบอกว่าเตดแกนต้องขลำแล้วนะไปเฝ้ามานี่อย่างโอ้ เวลาไปนอนไปซ้อนยกงยกการกะเนี่ยไปเลยเด้อถ้าไปนอนเฝ้าปะเดี๋ยวเด้อจะไปยังอาน้ำไก่แล้วนี่ เออนี่ใหญ่น่ะ มันนอนเฝ้าอย่างนี้
โอ้มานอนเฝ้าหมก
โอ้แบบไป
มา มานอนเฝ้าต้นหมกก๋วยเตี๋ยวนี่
ตึงไปทางใดกะ
ไปอ่ะ
โอ้
นอนเฝ้านี่
เฝ้ามาอย่าง
กลัวเขามาลัก
เออ
เออลุงชัย มาขวางนี่เหรอ แล้วมานอนอย่างนี้เขียมที่นอนน่ะลุงชัย มามาเขียมที่นอนผมจะเอารถเข้าเก็บเนี่ยการงานก็บอกไปเนี่ย
โอ้
ชวนไปก็บอก
<coughs> มานั่งเฝ้าต้นหมกก๋วยเตี๋ยวนี่
อ๋อหมอ ก่อน
กลัวมันหายกลัวเขามาลัก
ก็หันนอนเฝ้าตั้งแต่ต้นแต่อี้มันไม่ได้หักเลียดอย่างเตี้ยไม่ได้หักเลียดเตี้ย ผมพอไล่ อ๋อ ของผมใหญ่เลยอยู่อะ
ที่มีปัญญาก่อน
ปัญญาอย่างแหม
เนี่ย ต้นหมกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
สองต้นนี่แน่
เออ
ปัญญาอย่าง
ง่ายใดมือเขามาลัก
นี่บอกเขาซื้อแม่กุญแจกับลูกมามาแตบไปบอกเอาตัดควันมันนั่นอ่ะ
แล้วมาประเต็บแม่แห้งอย่างได้ไอ้ควาย
เอา เอาก็กันมันหายกะกันเขามาบิด มาแม่นมันไปกะ
เออ
แล้วอีใหญ่อ่ะ
เนี่ยไหน
ก็ไปติดกล้องวงจรปิดติดกล้องบ่กล้องวงจรปิดบ่
ยิงไม่ตีนี่อย่าง
ก็การเขาเขามาบิดมาอย่างอีกอ่ะ
กล้องวงจรปิดมันกี่หมื่น
เออ โอ้เปาะมันก็สองหมื่นนะกะอยู่แก้กะติดสี่ห้าตัวแวดต้นก็เต้นนี่เลย
ล่าม ล่าม
ติดแวดนี่เลยฮะ
บะกล้วยเต้เนี่ยมันแก่นกี่บาท
อ้าวผมมาใจของลูกชายห่วงมาใจกะ เออมันมีปัญหาแล้วเฮ้ยถ้าหอยลดต้นทุนนะ ลดทุนอะไรลดต้นทุนกล้องเขามาติดกล้องอะ
เออ
เสียงสตางค์ บา มันต้องซื้อแม่กุญแจเสียงสตางค์
เออ
เอออันเข้าไปเถอะผมห้าประกันเลยว่ามันมีหายแน่นอนป่ะเข้าไปนอนในที่นอนบุตร ป่ะอินดูลุงชัยมาใจมาอยู่อ่ะมาค่ำเมื่อคืนก็บอกเข้าไปนอนไปนอนเลยลุงชัยเข้าไปนอนเดี๋ยวผมจัดให้ พอละ โอ้เนี่ย มาเสี่ยงสักสลึงเนี่ย เสมจัดให้จัดให้จัดให้เนี่ยมันไม่หายไปไหนป้อ มา พอ อุ้ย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 หม้อน้ำก็จะโก้นเลย เนี่ยมันไปหายไปไหน ไปเฝ้าไปไหน เลงดีๆนี่ นี่มันไปหายไปไหน นี่ฟันเลย นี่ เนี่ยสบายใจเลย <laughs> เสมจัดให้จัดให้ เตียเรียบร้อยเลย ลุงชัยแบบต้องเจ็บหัวแล้ว ผมจัดให้จัดให้
จัดหมา หาปลูกหิมตายแล้วขี่มาฟันของฮานี่อย่างไอ้จัดมาแสน หาอุตส่าห์เอาป้อเอาปล่อย ให้ไว้กินหน่วยมัน จะกินให้มันสุก แล้วขี่มาฟันของฮานี่อย่างไอ้จัดมาแสน